รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
วันที่ 53 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ ในที่สุดครับวันนี้เราก็เลเวล 85 เรียบร้อยแล้วพอเลเวล 85 ของแดงมาแล้วครับน้องชาย ตอนแรกไม่คิดว่าของแดงมันจะมาตอนเลเวล 90 แฮะปรากฏว่า มาไวจัด 85 ก็มาแล้วนะครับ ทีนี้ของทองไร้ความหมายแล้วได้เวลาของแดงเฉิดฉาย เวลาเราทำของแดงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนจากของทองนะครับ ตามชนิดเนี่ยมันจะมีกำหนดอยู่ ให้ไปเป็นของแดงก็จะมีอยู่ 4 เซตนะเซตไซบอร์กเซตหุ่นยนต์เซตพลังไฟเซตนินจาซึ่งแต่ละเซตความสามารถก็มีแตกต่างกันครับ แล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยเป็นแต่ละเซตนะอย่างเช่น ชุดจักรกลเนี่ยใช้ปลาเถื่อนใช้อัศวินใช้สูตร แล้วก็ใช้ชุดเดสสามารถเปลี่ยนได้นะจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสามารถไม่เหมือนกัน ต้องลองมาอ่านดูแล้วจะรีวิวให้อีกดีแล้วกันในชุดแดงเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้ประกอบชุดแดงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์การทำชุดแดงเรามีแล้ว เนี่ยเซตจักรกลเรามีแล้วครบเรียบร้อยนะน้ำยาไม่มีกลายเป็นคนไม่มีน้ำยาเฉยขาดน้ำยาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดกันแล้วกันเนาะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอันนี้เข้ามานะครับ นี่ฮะส่วนตรง supply กลั่นนะ supply กลั่นก็คือเอาตั๋วเนี่ยไปเปิดพวกอุปกรณ์ทำของแดงต่างๆนะครับ ก็ตั๋วเรามีอยู่49 ตั๋ว แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันจะมีเพิ่ม rate อะไรมาไหมก็เลยดองของรอ rate ไปนะครับ เป็นของสำคัญทั้งนั้นเลย ในการทำของแดงบอกเลยพลังขึ้นเป็นแสนน้องเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวรีวิวแล้วกันพรุ่งนี้เนาะวันนี้มันมีเรื่องที่น่ารีวิวมากกว่านั้น <laughs> ตบยับพลัง 9 ล้าน ตบ 17 ล้าน ยับยับนะไม่ใช่เราโดนตบนะคนอื่นนะครับ มาดูอันดับพลังครับ เราอยู่ในอันดับที่ 11 ของซาบ้าพลังอยู่ที่ 8,639,240 นะครับ อันดับ 1 ตอนนี้เปลี่ยนมือมาเป็นคารุมะ หรือว่ามิฮารุออยกลับมาที่ 1 อีกแล้ว หลังจากที่ตกไปอยู่ที่ 2 มานานนะครับมันม่วนอินเดียอันดับตกมาแฮะ อยู่ที่ 2 นะน้ำขึ้นให้รีบตักผู้ชายทักให้รีบตอบนะครับ แล้วก็ของเรามีใครจะแซงไหมโอ้โหไอโดนทิ้งหรือว่าไอดีเก่าของเสียเต้โดนเราแซงยับยับครับเติมเป็นแสนก็โดนราชาเบอร์ 1แห่งเกมวันพันแมนแซงอยู่ดีอะน้องรู้เรื่อง แล้วก็ฟูฟูน่ารักน่าจะเป็นมิคาสะ อยู่อันดับ 13 แอบย่องตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะครับ เข้าธนาธรมาเรียบร้อยแล้วไม่แน่ใจว่าอยู่ในกลุ่มแชทหรือเปล่านะยินดีต้อนรับนะครับสำหรับแอบย่องด้วยนะฮะย้ายเข้ามาใหม่ ใครยังไม่รู้อยู่ในกลุ่มแชท add เฟซมานะครับพีรพัฒน์เมฆศักดิ์นะครับอ่ะใครที่อยู่ในกิลธนาธรดูคลิปนี้อยู่เผลอเข้ามายังไม่ได้เข้าจัดไปที่แบบเบิ่มๆคือหรือนะ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังต่อภาพอันนี้อยู่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนต่อภาพอันนี้ขอเชิญชวนกิลธนาธรมาต่อร่วมกัน ภาพของราชาทะเลอีกาสนายอยู่ไหนวะ ราชาทะเลราชาทะเลอยู่นี่ราชาทะเลนี่ฮะเพราะว่ามันบวกพลังโจมตีของสายต่อสู้ 15% ทำให้ด้วงเราตีแรงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขาดอะไรหรือใครมีอะไรขอละน้อง ให้พี่เถอะเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้านะคนอื่นเขาไปไกลแล้วด้วงพี่จะได้เฉิดฉายด้วงพี่จะได้โหดสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็เสร็จ quest อันนี้พอดีเลยเดินวิ่งวิ่งวิดพื้นเอาวิดพื้นไปอีกหนึ่งป่ะวิดพื้น1 ชั่วโมงก็ใส่ไป นะครับเดี๋ยวเราเปิดโชว์อีกสักอันหนึ่ง ไปที่หน้าของราชาทะเล ราชาทะเลอยู่นี่ ไม่ใช่อัพอันนี้เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย ไปที่หน้าราชาทะเล ราชาทะเลมาแล้วก็อัพไปเลยครับได้ไหมโอเคไม่ซ้ำโอเค อัปเดตใหม่นะครับพี่ขาดแค่นี้เท่านั้นเนี่ยขาดแค่5ใบนี้6ใบดิมีอันนี้อันหนึ่งใครมีขอละนอกจากนี้ครับวันนี้เรายังมีของทองให้ได้ลุ้นแล้วก็มีของแดงเนี่ยเป็นแผ่นนะชิ้นส่วนแบบร่างของแดงมันลุ้นนะว่าจะได้อะไรนะฮะเรามาเปิดของทองก่อนแล้วกันเราก็ได้จากกิจกรรมของรางวัลต่างๆที่เราลงดันรันประลองเนี่ยเราเอาไปแลกมานะครับกดไปเลยแบบเบิ้มคือขอเป็นมายากลเหรอมายากลนี่ไม่ได้เซตอะไรวะ ของแดงอะนะขอเป็นแบบโจมตีความเร็วแล้วกันหรือว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับออกมาเป็นปัง HP อัตราลด damage ก็ถือว่าถึกอยู่นะ ใช่ไหม ใส่เลือดด้วยแล้วก็ลด damage ได้ด้วยโอเคซื้อได้ใช้ว่าแต่มายากลมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูนะครับแล้วเปิดอันนี้มาปั๊ม จะได้อะไรสิ่งที่ออกสิ่งที่ได้เป็นเสือเหรอสภาพ ทำไมของไอ้นี่การ์ด buff สีทองมันได้แต่ไก่แจ้วะเรามีระดับ S ระดับมังกรนะเฮ้ยพี่ไม่ใช่แค่ระดับเสือนะ HP 5% อันดับเสือนี่มันใครบ้างวะมันแทบไม่มีเลยเนี่ย ไปดูนี่ เนี่ยมันไม่มีเลยมันเป็นยักษ์อะ โอ้โหเกม กูละซึ้งใจเกมจริงระดับเสือมันต้องต่ำมากๆแน่เลยอะ นี่มังกร เสือคือตรงไหนล่ะ ไล่ไปเลยท้ายๆมันดูแล้วอะ เสือจีนัทเป็นนักล่าฆ่าหัว คอมบุอะนี่ไงคอมบุกูจะเอาไว้ทำเพื่อ หัวจะปวดแจกแต่อย่างนี้คนอื่นอวดในกลุ่มนะการระดับ S การระดับมังกร ปวดอ่อนเพลียจะพูดกับเกมจริงวะ ดวลข้ามเซิร์ฟเอาไปเจอคารุมะอย่างนี้โอ้เจออะไรยังเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูครับว่าเซตมายากลเนี่ย มันแปลงเป็นอะไรได้บ้างนะต้อง กดดูจากของทองเรา มายากล นักโทษชุดนินจา มายากลจะเป็นชุดพลังไฟโอ้ พลังไฟไก่แจ้จัดน้องเดี๋ยวพี่จะเช็คให้ดู พลังไฟอ่ะไอเนี่ยอันนี้ชุดไซบอร์ก อันนี้บอกว่าพลังไฟ อันนี้ก็ไซบอร์กดูจากไอ้นี่ดิ เนี่ยชุดพลังไฟนะครับก็คือ damage ทั้งหมดเนี่ยได้รับ 12% คืออะไรอะ โดนตีแรงขึ้น 12% น่ะเหรอหรือว่ายังไงวะน้องคนดูบอกพี่หน่อยสิ ลด damage ที่ได้รับ 12% หรือเปล่าใช่ไหมหรือว่ามันอะไรวะเนี่ยทั้งหมดโดนจม damage ได้รับเนี่ย 12% เนี่ยแล้วก็เพิ่ม speed 15% นะครับเหมาะสำหรับพวกความไวอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่อ่ะไม่อยากได้พลังไฟเลยนะครับอยากได้ชุดจักรกลใช้เยอะสุดแล้วลด damage 30% อันนี้แบบโคตรโหดโคตรแข็งโคตรตึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประสานลุ้นกันเลยครับว่าเราจะได้อะไรขอเป็นจักรกลนะเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าครับ3 2 1ป้อมจักรกลออกมาเป็นบ้ามพลังไฟตามที่กูไม่ชอบเลย เหมือน GM ฟังอยู่ว่า ไม่ชอบพลังไฟใช่ไหมกูจัด <laughs> กูจะรั่ว ได้ตรงข้ามที่ต้องการทุกอย่าง โอ้ให้น้องในเขตศึกไรที่สิ้นสุดครับหรือว่าดวลตัวบัคเนี่ยเราได้แชมป์เป็นอารีเนาะพลังลบเขาก็เยอะแหละนะ23ล้านนะอยู่เซิร์ฟเวอร์ไม่แน่ใจว่า645หรือว่า644นะครับรอบชิงเนี่ยเจอกับเจดนะเจดเนี่ยมาไกลมากนะครับอยู่เซิร์ฟเวอร์646อยู่ในกิลด์ธนาธรของเราด้วยแล้วก็อยู่ในกลุ่มแชทนะก็ถือว่าเป็นการที่สู้ที่สนุกมากๆเลยครับส่วนพี่เนี่ยตกรอบแรกเป็นตามคาดนะเจอคารุมะกูจะไปเหลืออะไรล่ะคารุมะพลัง17ล้านและพี่เนี่ยพลัง8ล้านเท่านั้นนะครับแต่มันมีอีกหนึ่งอันที่หักปากกาเซียนจัดๆนั่นก็คือนี่ฮะและพี่ได้เชียร์คู่นี้ด้วยคิดครับ พลัง17ล้านครับน้องดูไม่ผิดคิด17ล้านแล้วไปแพ้ให้กับการ พลัง9ล้าน มันเกิดอะไรกันขึ้นกับการต่อสู้เนี่ยพลังห่างกันเท่าตัวแต่17ล้านแพ้นะอาจจะเป็นเพราะว่าคอหรือเปล่าหรือว่าอัศวินแบบเคลื่อนไม่โหดเท่าหรือเปล่าไปดูการต่อสู้กันว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวพากกันเลยการต่อสู้นี้เนี่ยฮะพลัง17ล้านเจอกับ9ล้านแข็งโหดตึงอันตรายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและเปิดมาโดนเกรวินนะครับการพลัง9ล้านอยู่ฝั่งขวานะฮะมีเกรวินใจเกเรที่ตัว support ด้วยแบบนี้ support ขายดีแน่นอนนะเกรวินบอกว่าโอ้โหเข้าที่หลัง ติด stun ไปที่ราชาทะเลแล้วก็ไล่โจมตีมาด้วยคิงเอนจินอันกึกก้องครับมีคิงด้วยไงประเด็นน่ะโอ้โหมีตัวผู้แบบออกเร็วแล้วก็ไล่โจมตีเยอะแล้วก็นี่ครับใส่ฮาคิเกาะเข้าไปเคลือบด้วยฮาคิราชันโอ้โห ไม่ย่อท้อยกทีมแล้วก็เตะเข้าที่หลังไปอีกขับเคลื่อนโดน stun หรือเปล่าเรียบร้อยขับเคลื่อนโดน stun แล้วก็ฟาดกระหน่ำคือออกอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะพลัง9ล้านก็จริงแต่ว่าออกก่อนครับเพราะว่ามีตัว boost ความไวแล้วก็มีตัวไล่โจมตีอย่างคิงทำให้ตัวออกไวอู้3ดาวอีกปาดเข้าไป5ล้าน9ยังติดโล่แล้วก็เสียงแห่งความหวังคิงเอนจินอันกึดก้องเพิ่ม damage เพิ่มการไล่โจมตีมาคิงเอนจินเพิ่มเลือดอีกแล้ว คือดูแล้วเนี่ยคือเขามีตัว meta เยอะกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้มีทัชใช่ไหมที่เป็นตัว UR แล้วก็ มีตัว SNR บวกอย่างเกเรลกันชุบนะครับนอกนั้นเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะตัวสู้ไม่ได้เจอ meta ปัจจุบันนี่แบบโหดจัดๆนี่ครับมีการหือมังกรเหินนภาเข้ามาหมัดปืนกลยางยืดแรงอยู่นะ2ล้านแล้วก็ไล่โจมตีโอ้ย15ล้านลงไป28ล้านหายไหมยังทนยืนอยู่ได้และได้สวนบ้างและคราวนี้ถึงคิวคิดครับคิดนี่พลัง17ล้านครับขอสวนมา9ล้านเหรอจะชนะชั้นง่ายๆเนี่ยมันยากนะน้องชายแล้วก็ไล่โจมตีมาดาร์กชายซูเปอร์ดอยขอมิดเทดุมิดเทดุสุยหลุยซามุยด้วย2ล้าน damage แต่ยืนดีมากนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นคอของบ่อล่อซึ่งเพิ่มเลือดเยอะไงคอบ่อล่อเป็นคอที่รองจากจักรพรรดิเด็กในตอนนี้โดนตีมายังไม่ตายยังทนยืนอยู่ได้แล้วก็ไล่โจมตีมาบ้างอีกาสนายใส่กระบองเหล็กยังยืนอยู่ติดกัดกร่อนไปและก็โจมตีเหนือขีดจำกัดอาวุธ3ดาวเช่นเดียวกันจะรอดไหมหาย โอเชสแล้วเขาชนะยังไงเนี่ยราชาทะเลหายไปแล้วครับแล้วก็โดนขึ้น7บวกยี่ถ้าดูแบบนี้ดูยังไงการก็แพ้นะการด้านขวาพลัง9ล้านนะครับเจอกับ17ดูยังไงก็แพ้โดนรัวๆแบบนี้เพราะขับเคลื่อนของคิดนะยังแรงอยู่แต่ว่าโดนสวนมาแล้วโจมตีเหนือขีดจำกัดอาวุธ3ดาวเหมือนกันดิเหมือนไหมตีไม่ตายด้วย ตีขับเคลื่อนของคิดไม่ตายครับด้วยพลังที่มันน้อยกว่าเท่าตัวครับ9ล้านกับ17ล้านแต่6ล้าน9ยังติดทัตสึมากิและเข้าสู่ turn ที่2ไม่เข้าที่หัวไม่เข้าที่หน้านะขอไล่โจมตีเหนือขีดจำกัดไป โดนไป7ล้านหายคราวนี้แหละเพียวๆแนวหลังแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโด stun ไปเข้าที่หลังโอ้โห100,000 damage ติด stun ไปแล้วก็คิงเอนจินครับ heal แล้วก็ทำให้เพื่อนไล่โจมตีตอนนี้ไล่โจมตีแนวหลังราชาทะเลนอนไปแล้วนะ แล้วก็เตะทอร์นาโดอีกทีนึงเอ้ยไม่ต้องออกซุยริวบอกว่าไม่ต้องออกไม่ต้องเล่นโดน stun ไปแล้วก็มาและโดนโจมตีเหนือขีดจำกัดอาวุธ3ดาวปาดไปที่ซุยริวเลือดเยอะนะเลือดเยอะนะก็ไม่ได้ออกครับคิงเอนจินดูแล้วเนี่ยน่าจะแพ้จากการที่คิงเพิ่มเลือดให้ตัวในทีมเยอะมากครับดูเลือดของขับเคลื่อนเนี่ย10หลอดไปแล้วอ่ะ คือตีไม่แรงเท่าใช่ไหมแต่เลือดเยอะทำให้อาวุธ3ดาวมันโอเคลงไหมยังไม่ตายเห็นป่ะตีเบาก็จริง ตีเบาแต่ว่าเลือดเยอะนะครับโดนฟาดที่หัวไปอีก4ล้านยังอยู่ยังทนยืนอยู่ได้แล้วก็ฟาดกระหน่ำเห็นว่าลูกโดน stun จนไม่ได้ออกอ่ะดูแล้วอ่ะ คือคิงทำให้ออกทำให้เกรวินเนี่ย stun ได้หลายรอบเป็น combo ที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิงกับเกรวินน่าสนใจเห็นป่ะออกก่อนแล้วก็เตะเข้าที่หลังอีกแล้วเป็น stun นะแล้วก็ไล่โจมตีในคิงแล้วก็ stun อีกทีหนึ่ง stun รัวๆยับยับฮะ นี่มันมหาเทพการ combo meta ก่อนหน้านี้ลูกเตะทอร์นาโดเข้าที่หลังอีกแล้วครับซุยริวก็โดนอย่างนัดกันมาโดนทั้งคู่ไม่ต้องออกกลายเป็นเป้านิ่งโดนกระทืบดีน้องฟันไปดิ 190,000 damage แล้วก็โจมตีเหนือขีดจำกัดน่าจะร่วงแล้วไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงไปได้คือยังทนอยู่ครับ แต่การต่อสู้น่าจะจบลงด้วยในนี้นะทำให้9ล้านเนี่ยเอาชนะ17ล้านไปได้นะครับก็ดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับว่าใครอยากจะทำทีมแบบไหนคิงยังคงเล่นได้อยู่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมันเป็นตัว boost ความไวอย่างเกวินก็น่าจะตก meta แล้วเพราะว่าโซนิกตัวใหม่มานะครับนะเดี๋ยวถ้าด้วงมาอีกทีนึงอ่ะต้นเดือนเนี่ยมาดูกันว่าทีมจะเป็นประมาณไหนนะครับเอามาให้ดูนะจากการชนะเนี่ยเขาเป็นตัว meta ที่ใหม่กว่านะพลังน้อยกว่า แต่เป็น meta ที่ใหม่กว่า meta ที่แบบว่ามีเกรวินใจเกเร support ตอนนี้แล้วก็มีคิงคอยไล่โจมตีอย่างโหดอย่างเอาเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันครับเป็นคลิปของวันที่52กับ70คอมเมนต์โบรอสใส่แผ่นนรกได้ไหมตอนนี้เวลดีสุดละคมดาบยังหาได้แค่เวล1เองครับใส่ได้นะใส่ไปก่อนก็ได้ทำมันจะได้แบบได้พลังเยอะๆพี่ครับผมควรเอากาโร่ UR part 2หรือว่าเอา part 1แล้วไปเอาโซนิกดีครับอย่างละ1ก็ได้นะแต่พี่มันห่ามเองมันอยากเอากาโร่สุดกลับถึงบ้านปุ๊บดูพี่กี้ปั๊บเลยดูดิวิสรุตว่าวันนี้จะกลับถึงบ้านแล้วดูพี่ไหมอ๋อวันนี้มีไลฟ์สดตอนเย็นด้วยนะน้องชาย เอาด้วงหรือกาโร่ดีครับนะกาโร่อยู่แล้ว พี่กี้ตัวอาวุธ70ควรสุ่มอาวุธด้วงหรือว่าเก็บให้กาโร่ดีครับขอบคุณครับนะกาโร่ไปดีเนาะตัวชอบแต่ถ้าเกิดเน้นปีศาจก็ด้วงก็ได้นะครับ แฟดกับเมทัลไนท์อันไหนดีกว่านะยังมีคนเลือกอยู่นะเลือกแฟด กาโร่ part 2กับโซนิก part 1หรือกาโร่ part 1โซนิก part 1ดีอย่างละ1ก็ได้นะครับถ้าไม่เน้นอะไรมาก ตอนนี้มี250โอ้โหตั๋วเยอะแยะมันยังคิดอีกพี่ครับผมว่าจะเอาราชาทะเล SSR บวกมีหินกับลูกแก้วขาดแค่ตัวครับตัวเหรอก็มาสิงหามาเพิ่ม rate ประมาณกลางๆสิงหานะเดือนหน้าป่ะ หน้ากากหวาน UR เอยเมทัลไนท์ UR เอยซิลเวอร์แฟงและอื่นๆมากมายคือหลังเกมผมไม่รู้ว่าหมดมุกตัวคมคนใหม่หรือยังครับเดือนนี้ตั้งแต่โซนิก V2 เข้ามาเดือนหน้ายังกระบองเหล็กอีกคือเอาตัวละคร SSR บวกเก่าไปย้อมแมวยังดีกว่านะถูกต้อง มันไม่น่าเอาตัวเก่ามาแบบนี้แล้วก็เป็นสายอาวุธ2เดือนติดต่อกันด้วย พี่กี้วันนี้เติมขั้นเทพไปด้วยครับพี่เอาแพ็คตั๋วม่วง10ใบ349อันนี้คุ้มนะครับถูกดีนะครับเติมแค่250ได้คูปองนะฮะแต่ตังกินข้าวพี่ยังไม่มีเลยนะอยากจะบอกว่า20ใบไม่มีทองเปิด40รอบและทองยังไม่ออกนะพอบอกแบบนี้ปุ๊บแพงขึ้นมาทันทีนะ349เนี่ยเติมขั้นเทพแค่250แพงอยู่ดีเพราะว่าเปิดมาเกลือเละเทะ <laughs> ตั๋วดำ52ใบทันกาโร่ไหมครับทันสบายมีเวลาเก็บ2เดือน180ตั๋วจะได้ UR พอดีเลยเหรอครับเห็นการันตีมัน240ใบ180ก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าดวงดีก็ได้ก่อนหน้านั้นไอเทมจำเป็นเปิดใช้และพัฒนารูนอมตะสีทองควรซื้อไหมครับ 2,600 เพชรก็ดีเหมือนกัน ราชาทะเลลึก SSR บวกอาวุธ2ดาวเล่นได้ไหมครับเล่นได้มันเล่นได้ยาวๆอยู่แล้วราชาทะเลลึกอ่ะมันเป็นตัวบูทไอ้ไล่โจมตีตัวไรมาต่อจากกาโร่ครับโซนิกนะฮะเกมดีค้างตลอดเลยครับดันพื้นจนซิกแพคขึ้นเลย <laughs> กล้ามอกดิถ้าดันพื้นจะเป็นกล้ามอกนะ พี่ก๊อตมันกัดกระรอนกับอมเพื่อนเอามา ulti ใส่ทีมฝั่งนั้นได้ครับเฮ้ยจริงเหรอ แต่ต้องไปอ่านพี่ก๊อตแล้วว่า พลังมันแรงขนาดนั้นไหมถ้าเกิดโหดขนาดนั้นพี่จะเอานะแต่มันตายง่ายไหมเพราะ meta เนี้ยแม่งโดนฟันตายก็ไม่ได้เล่นอ่ะนึกออกป่ะ พี่กี้ครับไลฟ์วันไหนบ้างครับวันนี้ไลฟ์นะครับความจริงอ่ะไลฟ์สดอ่ะพี่จะ กะจะทำทุกวันแต่บางวันงานมันเยอะพี่ก็จะไม่มาตอนเย็นอย่างวันนี้ตอนเย็นน่าจะได้อยู่เจอกัน 5:30 นะ น่าจะเป็นเทพซ่าป่ะ พี่ครับ Atomic UR จะมาใน pass ใหม่ครับนะมีโอกาสแต่มันมาไปแล้วเปล่าวะ Atomic UR เข้า pass ยังเนาะเดี๋ยวน่าจะมานะหมาป่ารอวันหอนหมาป่ารอวันตุย พี่หาหิน SSR บวกจากไหนได้บ้างครับพี่มีคลิปสอนอยู่นะครับหาหินฝั่งฮีโร่ปีศาจอ่ะลองย้อนไปดูต้นเดือนที่แล้วลูกรักผมเลยครับดีใจมากที่เป็นกระบองเหล็กเติมขั้นเทพของดีจริงครับรู้เรื่อง เอามาทำเพื่อสายอาวุธมาทำ2ตัวติดสงสัยต้องข้ามกาโร่ไปเอากระบองเหล็กโซนิกแทนสงสัยว่าเมนกระบองเหล็กใช่ไหม ลูกบวชบ่อยจังครับบ่อยอะไรวะอยู่ยาวๆมา50กว่าวันแล้ว พี่กี้ไม่ไลฟ์เหรอครับวันนี้ไลฟ์นะครับก่อนครับเตรียมตังค์ไว้ยัง <laughs> โคตรเท่ถ้าเข้าไทยผมเอาแน่พี่ก็เอานะเอ้ยแต่มันมีบางคนคอมเมนต์บอกว่ากระบองเหล็กร่างเนี้ยร่างสองใส่ชุดเหมือนราชาใต้ดินอะ เหมือนบ้านน้อง กระบองเหล็กใช้ป้องกันเป็น damage แล้วก็ damage หมื่นล้านมีให้เห็นนะเพราะป้องกันกูเต็มตัว <laughs> ครั้งหน้าไม่รู้จะทำตัวอะไร UR เอาวัคซีนแมนใส่บิกินี่ <laughs> เอาครับเพราะมันเท่ลูกพี่บวชบ่อยจังครับลูกสาวนะไหนบอกจะไลฟ์ครับวันนี้ไลฟ์แน่นอน ตั๋วแดงรอบต่อไปมีอะไรบ้างครับ จำไม่ได้อ่ะไปดูคลิปได้นะมีคลิปบอกอยู่นะครับพี่ทำไว้ในช่องชอบเท่ระเบิดระเบ้อผมเห็น meta จีนเขาใช้พิกก๊อตกันหรือพี่ลองไปอ่าน skill ดิถ้าใช้พิกก๊อตน่าสนใจนะ เซิร์ฟ646กับ647จะรวมเซิร์ฟไหมครับผมอยู่647มีโอกาสถ้าเกิดคนน้อยๆกระบองเหล็ก UR มาแทนใต้ดิน UR น่าจะแก้ stun ใต้ดินเอาพี่ตัวอวยครับและตอนนี้ได้ลูกแก้วกระบองเหล็ก SNR บวกเลยด้วยจะบอกว่าพี่ก็มีลูกแก้วกระบองนะจะบอกให้ น่าคิดเหมือนกันจะเอาหินจากไหนกู จะเอาหินฮีโร่จากไหน คิดว่าจะมีตัวระดับ LR ไหมครับไม่น่ามีหรอกนะรอพี่ไลฟ์วันนี้เลยกีกี้เกแกนะเกเอาดิครับตัวอย่างเท่เท่จริงท่าตีโฮมรันแบบเท่มากอะเหมาะกับอาวุธ3ดาวของพี่นักแล พอดีเลยครับไม่ทันได้จัด UR ร่างแรกถ้างั้นก็เอา UR ร่าง2กันแล้วกัน เอาครับถ้าดองตั๋วทันนะท่านอยู่แล้วไหนชื่อผมหน้าคลิปวันจันทร์แล้วจานนะทวงจังเลยว่าโดนเทแล้วบิด456บิด55กิกกี้แพ้แมวส้มใจเย็น วันนี้เราทำให้แล้วกันวันนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้อัปเดตสมาชิกช่องขึ้นหน้าช่องให้แล้วกันนะ มาแล้วเย็นๆส่งหน้าเหวอมาผมอยากรู้ทำไมตั๋วดำหายไปไวจังครับถ้าเกิดว่าต้นเดือนมันจะอยู่12วันตั้งแต่วันที่สิ้นเดือนอ่ะจนถึงวันที่ประมาณ11 12แต่กลางเดือนอ่ะมันจะอยู่ประมาณ14ถึง21อยู่สัปดาห์เดียวอนิเมะซีซั่น3ไม่มาก็งี้แหละใกล้มาแล้วเห็นพี่ต้าบอกอีก2เดือนนะ พี่ครับว่าไงจะพูดยังไงดี ท้อกับเกแกนะเก เอาครับตัวอวยรอลูกรักอย่างดาร์กชายกับเมทัลไนท์มาเดี๋ยวกลับไปเล่น ให้กิกี้หลอกเอาตังค์นะจัดมาดิ โคตรเท่เลยครับกระบอง UR ถ้าความสามารถดีพร้อมจัดไม่รู้ความสามารถมาหรือยังตอนนี้ออกหรือยังวะ เอาครับตัวอวย พี่มีตัวดำเท่าไหร่ครับพี่เอา UR ตัวอะไรบ้างพี่จะเอาด้วง เอาพี่ก๊อตพี่ก๊อตนี่คิดอยู่ว่าจะเอาไหมแต่มันเป็นตัวที่พี่ชอบรู้ป่ะ character มันเท่แล้วดูก่อนแล้วกาโร่ก็เอาโซนิกก็เอากระบองก็เอาเอาทุกตัวเลยเหรอเอาเงินไหนวะเนี่ย โคตรแข็งโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรอ้วนนะเดี๋ยวนะ ถ้าออกก่อนการันตีจะทำขั้น UR ยังไงเหรอครับหินพัฒนาไม่มีนั่นน่ะสิ มันอาจออกหมายถึงว่าออกก่อนการันตีอ่ะมันต้องมีหินให้ด้วยไงนึกออกป่ะถ้าเติม support แล้วได้ตัวแน่ๆต้องเติมกี่บาทครับ800กว่าบาทครับเติมขั้นเทพแค่600นิดๆเท่านั้น ผมอาจจะเอาสุ่มถ้า meta มันยาวถ้าไม่เอากาโร่ไม่ก็โซนิก กระบองอีกแล้วจะมาเป็น meta อีกครั้งหรือเปล่านะไม่ใช่มาตายง่ายนะคือกระบองในการ์ตูนน่ะมันอึดมากนะรู้ป่ะ มันตายยากนะรู้ป่ะ แต่แม่งทำบอบบางจัดเลยร่าง UR ขอร่างนี้อึดๆ พี่ครับกระบองใหม่อาจจะแก้กาโร่ก็ได้นะครับตามอนิเมะครับนะมันก็แพ้กาโร่อยู่ดีป่าวะในอนิเมะ พี่คิดว่าเด็กเข้าวงล้อตอนไหนครับน่าจะใกล้แล้วล่ะแจ็ค แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะอีก 2-3 เดือนถ้าเริ่มเก็บใบที่1ตอนด้วงมาจะทันกาโร่ไหมครับทันนะครับเพราะมีเวลาเก็บ4 งวด ถ้าเราไม่ลงหายนะ5 งวดดิถ้าเราไม่ลงหายนะได้ไหมครับรู้สึกว่าของไม่ดีเท่าที่ควรเวล72แล้วครับพี่ไม่ลงเลยนะ เนี่ยดูในตัวพี่ตอนนี้พี่ก็ยังดองของไว้เต็มตัวเลยอะแล้วเราลบให้ดูนะครับเนี่ย มันไม่เห็นหน้านี้ว่ะ นี่กระป๋องม่วงพี่เห็นป่ะ 1,249 พี่ไม่ลงเลยนะหายนะเกลือเล่